อ๋อนี่ไงซ้ายมือเนี่ยเป็นนมวัว
ขวามือสิลูก
ซ้ายมือสิ
ซ้ายมือเรามาขวามือเราไปครับ
มันเอ้า ไอ้พวกมันหนีมาจากนั่นแล้วแม่
ครับ
นี่เราด้วย สรุปแล้วไม่ได้ไปฮาร์เบอร์แลนด์
โอเค
สรุปแล้วไปชูที่บาท
ที่มาด้วยป้าไม่เหนื่อยเลยรู้ไหม
บัว
พรุ่งนี้มาอีกไหมครับ
มาอีกกับแม่
ฮะ
อุ้ยดูนะรถอีซูซูเอาไม่เห็นเลย บอกเลย รถเยอะ รถเยอะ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 
ฮัลโหล
แม่หนูฉีดสเปรย์แม่
โอเคโอเคโอเคอ๋อวินเทจต้องฉีดสเปรย์เหรอคะ เพื่อนๆวินเทจบอกว่าแม่ครับต้องฉีดสเปรย์นะครับนี่ไงสเปรย์ที่น้องวินเทจพกมานะคะ เห็นไหมคะ
เดี๋ยวไม่เห็นเลย แต่ห้องนั้นเป็นห้องอะไรแม่
อ๋อห้องนั้นเป็นห้อง น้ำส้มดูมีรถใครจอดอยู่ข้างนอกนะ
รถสิบล้อคันใหม่
ไหนวินเทจมาดูนี้สิลูก
อยากซื้อไหมไปให้หนูอยากซื้อไปให้ตาเนี่ย
เอาให้ตาไพเหรอเดี๋ยวค่อยซื้อนะลูกเนาะ
อุ้ยแต่เป็นนกอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ว้าวนกอะไรนกคู่กันเลยนกเขา
ไม่ตาแล้ว ในตรงนั้นจะมีขนมให้หนูกินนะ
อะไรคะ
ว่า
ฝั่งนั้นไม่มีขนมมาลูก
ขนมกินไหมแม่
ฝั่งนั้นน่ะ ไม่ใช่ตรงนั้น
หนูกินได้ไหมแม่มันแก่หรือเปล่าอ่ะ
แข็งค่ะ
แม่หนูจะกินได้ไหมเนี่ย
อันนี้จะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะ แต่ตอนนี้สั่งเค้กไปแล้วแล้วก็ สั่งอันนี้ไงที่เป็นเมนูแนะนำของร้านเลย
ทำกินปกติร้านสาวเขาไม่กินหรอกนะ
ชอบไหมคะ เดี๋ยวแม่จะพาออกไปข้างนอกเนาะ เดี๋ยวให้พี่เขาเอาไปให้ข้างนอกดีกว่านะคะไปถือแอลกอฮอล์ออกไปข้างนอกดีกว่า ถือเลยครับ โอเค อะไรนะคะ
อยากไปกินไหนอ่ะ
นู่นไงคะ ที่ข้างนอกที่เราจะไปกินกัน
อยู่ทางไหน
อันนี้เป็นบริเวณทางเข้าใช่ไหมคะแล้ว
ทางไหนอ่ะ
ว้าว นู่นไงป๊าป๊ารออยู่นู่นหรือเปล่า เราต้องเดินไปทางไหนคะ
ทางนั้นก็
อันนี้มันเป็นทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราต้อง อ๋อ นี่ไง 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 เดินไปตามหิน นี่ไง หินฝั่งขวามือ ขวามือค่ะ เดินเลย ไปเลยครับ เดินตามไปเลยครับ ไม่ต้องวิ่งนะคะ เดี๋ยวล้ม ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วครับ
นั่นป๋าไปอยู่นั่นด้วยค่ะ
เราต้องขึ้นทางนี้หรือเปล่าลูก นี่ไงคะ นี่
ป๋าอยู่หรือเปล่าน่ะ
ไปดูซิมีคนอยู่หรือเปล่านะ
ต้องเสียงป๋าแน่
มีคนอยู่หรือเปล่านะ
นี่
ไปดูซิ
เฮ้ยหนูอยากวิ่ง
วินเทจถืออะไรคะ วินเทจถือแอลกอฮอล์ มาดูกันเสียงอะไรคะ โอ้
เห็นไหม
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่น่ารัก ข้างล่างมันเป็นธารน้ำ
แม่เชื่อไหมตกเนี่ย
เสียวไหมล่ะคะ เสียวสิลูก
แม่ต้องนั่งกับหนูไหมตรงเนี่ย
นั่งครับ หนูจะนั่งตรงไหนคะ
แม่หนูอยากไปสวนเนี่ยค่ะ หนูอยากไปสวนชมพู่
ไหนคะ สวนชมพู่อยู่ที่ไหน
ตรงนั้นครับ
ไปดูค่ะ ไปดูเลยค่ะ นี่ไงคะ ไปทางนี้
เฮ้ย
ไหนมาดูตรงนี้ซิมันคืออะไร อ้าว ตีรองเท้าใครหาย <laughs> รองเท้าใครหายเหมือนของตีเลย อันนี้เหมือนตีใส่เลย <laughs>
ใจคนอื่นลืมมั้ง
โอ้ ตรงนี้เขาเอาไม้เอาเหล็กค้ำเลย โอ้ ต้นไทรใหญ่กลัวจะล้มลงไงคะ ก็เลยต้องเอาเหล็กลามค้ำ
ไปหาป้าดีกว่า กินได้
เป็นต้นไทร ใหญ่มาก สาธุค่ะ บรรยากาศดีจังเลย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านที่จอดรถอยู่ข้างนอก นี่ก็จะเป็นร้านแล้วก็เดินมา
แม่ตัดลงเตาได้นะตรงเนี้ย
ต้องถอดเหรอคะเก่งมากเลยค่ะ
คะ
ถอดก็ถอดนะคะ
แม่เขียวมากตกน้ำเดี๋ยวจม นี่ทำไมมันเปียกตรงเนี้ย
คะ
มันเปียก
มันเปียกเหรอลูก
ใจรองเท้าดีกว่า รองเท้าหนูอยู่ ไหน รองเท้าหนูรองเท้าหนูอยู่
มาแล้วครับ น้องวินเทจมานี่เร็วเมนูของหนูมาแล้วครับ มาเลยมาดูเมนูกันเร็วๆเมนูของตีคืออะไรนะ คอลลาเจนใช่ไหมคะ
เค้กความยาวเค้กอ่ะ
เค้กมาแล
ช็อกโก้แลตล่ะ
วช็อกโกแลตก็มาแล้วนะคะ
ไหน
นี่ไงพี่มาเสิร์ฟแล้วเป็นเมนูแนะนำ
ใส่หนูสั่งมา
ว้า
อ๋อ
ว น่ากินไหมคะ
มีอาหารไหมไม่มีใช่ไหม
มีค่ะ
ฮะ
มีค่ะ
อ๋อข้าวเครื่องอะไรก็มีใช่ไหม
แกกินไปเนี่ย
อืม
ฮะใครกินแม่เนี่ยมันกินกันเนี่ย
กินด้วยกันไงคะกินด้วยกัน
ชำระเงินก่อนนะคะ
เท่าไหร่คะ คิดเงินก่อนนะคะก่อนจะกิน
แม่ว่าเราสวนดูก่อนเนี่ยหนูกินดูก่อน
อันนี้ก็คือน้ำคอลลาเจนนะคะ นี่น้ำคอลลาเจนสูตรไม่มีน้ำตาลอันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตของน้องวินเทจครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
กินร้อยไม่ต้อง
กินเลยส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้างในจะมีครีมแล้วก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่
อ่ะจ้า
เฮ้ยน่ากินมากเลยครัวซอง
จำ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 อ่ะ อ่ะ ไอ้ก็เก่ง
น่ากินไหมคะ
เอาตัวมันเก่งเนี่ย
มันแข็งหนูก็ต้องเอาส้อมทำด้วยนะคะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้า
อร่อยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคอลลาเจน
มันจุ่มมะนาวมันด้วยมันเปรี้ยวหรือเปล่า
เขาบอกว่าสูตรพิเศษเลยที่ร้าน แนะนำเนี่ยเป็นคอลลาเจน
หนูขอกินบ้าง
บำรุงผิว ทำให้ผิวของเราเนี่ย เป็นผิวเหมือนเด็กเลยเขาบอก แม่ก็เลยสั่งดูแม่แก่แล้ว
เฮ้ยอยากกินมันอยากกินสตรอเบอรี่
<laughs> อยากกินสตรอเบอรี่ อยากกินเบอร์รี่ทำยังไงคะ อยากกินสตรอเบอรี่ทำไงคะ
ต้องใช้อันช้อน
อยากกินสตรอเบอรี่ต้องทำแบบไหนคะ ใช้ส้อมทำอย่างนี้ใช่ไหมคะจะได้กินสตอรี่กินให้ดูหน่อยสิคะ
อยากบ้านดีกว่า
กินสตอรี่ค่ะ อ๋อ